กลับเข้าสู่โรงละครแห่งความฮากับการประกาศรางวัล HARAMA Award 2023 ไปดูรางวัลต่อไปกันเลยครับ รางวัล HARAMA Award สาขาแอคชั่นสุดมันสนั่นจอได้แก่ นางเอกหน้าหวานผลงานบู๊สุเดือดคุณเชียร์ทิฆัมพร
พบกับสาวรำวงระดับประเทศของเราเลยดีกว่า
อ้าวขอเชิญสาวรำวง
ออกชิงดีชิงเด่น เฮ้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  ดีมาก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  เดี๋ยวหอมหอม หอม
โอ้ย
เฮ้ย ถามคำเดียว นี่
อะไร
ถามคำเดียว
ว่า
เล่นเผื่อไว้เทปหน้าด้วยเหรอ
เดี๋ยว
เจ้าเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวข้าลงไปดูดีกว่าว่ามันจะได้เบาะแสอะไรเกี่ยวกับพระถังซัมจั๋งกระตือโป๊ยไก่หรือเปล่า
ไป
ได้ เจ้าละไปช้าข้าจะไปเร็วๆเลยแล้วกันนะ โอ้ยอุปสรรคเยอะเหลือเกินข้านะเกลียดการดื่มเป็นที่สุดเลยใครจะไปชอบดื่มล่ะอะไรพวกนี้ปาตรงปาร์ตี้
ไอ้หนูคืนนี้เจอกันคลาสเสร็จลูก
ไปข้ารีบกลับไปดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้การ
เจ้าหญิงเด็กมาแล้ว
มาแล้ว โอ้น้องข้า
หาทางเข้าเจอไหม
เจอ
เจอแล้วเหรอ
ข้าเจอรัดเกล้าเหมือนกับของหงอคงพี่ข้าเลย
บัตรซับ
ของเจ้าล่ะ
อีนี่
เดี๋ยวนะ
อะไร
มันหายไปนานมากนะ เดี๋ยวข้าสวมเอง
ได้
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ขอโทษอะไร
มีถอดเองด้วยเหรอ แหมเก่งเหลือเกินนะกับผู้หญิงกับคนท้องอ่ะเวลาขึ้นแทนไฟแทนใน พิงเชือก
นอกจากนักแสดงด้วยกันแล้วผู้เข้าแข่งขันทางบ้านก็อย่าหวังว่าจะรอดนะครับ
ไปเปลี่ยนภาษาไทยของเราใหม่เลย
อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่ง
คนสุดท้าย
คนสุดท้าย
ผู้หญิง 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 ผู้หญิงที่สวยที่สุดก็คือแม่
แต่พอเจอเธอแล้วท่านแน่
เลือกแม่ดีกว่าแล้วกันเนาะเลือกแม่ดีกว่าแล้วกันเนาะ
เฮ้ยตลกตลกอันนี้ตลกผู้ชายตลกเอาเก็บไว้
เอาไปแทงเลย
โอ้โห
เหนียวหมดแล้ว
เอาล่ะ เธอจะกินยาของพจมานได้ไหม
มันเป็นยาอะไรอ่ะเรียกนางพจมานมายืนแถวนี้สิ
มายืนแถวนี้สิพจมาน
แม่อย่าเป็นอะไรนะแม่ แม่
เป็นยา ใครเป็นแม่
ไหนดูสิมันถือยาหมายเลขอะไรกันบ้าง
อันนี้หมายเลข3อันนั้นหมายเลข2
อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิด
4กับ4อย่าเพิ่งเปิดนะอันนั้นหมายเลข1
มันจะใช้ได้ไหมอ่ะ
พจมานเราคงต้องไว้ใจพจมานแล้วแหละประคองลำยองขึ้นมา
ลำยองขึ้นมานั่งก่อนลำยอง
ยามาหรือยัง
ยาอยู่นี่นะลำยอง
พจมานช่วยเมียข้าด้วย
พี่ยอง พี่ยองพี่ยองรีบกินยา
เดี๋ยวลำยองเขาชื่อลำยองยอง
เล่นจนเม็ดสีแล้ว
และที่มาของรางวัลแอคชั่นสุดมันสนั่นจอก็คงไม่พ้นความเล่นใหญ่ที่ได้รับบทนางฟ้าในเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเองครับ
กายอยู่ไหน
กายอยู่ไหนแม่
อยู่ข้างหลังนี่แหละ
เฮ้ย
อีกแล้ว เจอไหมลูกพี่
นี่เจอ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันมีสองสีล่ะท่านคุณพระ
ข้าไม่แน่ใจเหมือนกันคุณแผนลองถูสิ
เฮ้ย
มาแล้วจ้า
อุ้ย
นางฟ้ามาแล้วจ้า
ทำไมนางฟ้าหน้าคุ้นๆจังเลย
ใช่
นางฟ้าชื่ออะไรจ๊ะนางฟ้า
อ๋อนางฟ้าชื่อป้าตือป้าตือ
เดี๋ยวป้าตือเป็นเจ้าของจัดงานวัด
อ๋อ
เป็นนางฟ้า
ชาวบ้านที่นางฟ้าดูแลอยู่
ดีใจด้วย
ถ้าถูกาออกมาเนี่ยนางฟ้าก็จะมาพูดด้วยกาสีม่วงก็จะตอบอ่อนหวานแต่ถ้าเป็นกาอีกอันนึงก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
อ๋อถามคำถามอะไรก็ได้ใช่ไหม
ถามได้ตอบได้
โอ้ยถามได้ตอบได้เอาลองเลย
แม่นางฟ้าจ้า
จ้า
คือถ้าเกิดว่าคุณแผนกลับไปหานางวันทองแล้วเนี่ย ฝนจะตกไหม
ขอวัดแป๊บนึงนะ
โอ้นี่เครื่องวัดฝน
อุ้ยเล่นพ็อป
อุ้ยเล่นพ็อป
โอ้รู้สึกว่าฝนตรงบริเวณนู้นถ้าจะไปทางนู้นเนี่ยมันครึ้มๆระวังฝนตก
กี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ
ประมาณสัก 48% ช่วงประมาณ4 โมงเย็น
แล้วลมเป็นยังไงจ๊ะ
ทิศลมเนี่ยมันจะมา 48 เอเคอร์กลับบนกลับล่าง 48 ตรงๆแหละจ้ะ เฮ้ยเอาร่มไปด้วยนะพ่อขุนแผน
ได้จ้ะนางฟ้า
ได้เลยจ้า
ถูกา
ด้วยอิทธิฤทธิ์ พกข้า
เดี๋ยวก่อนเจ้าถูอย่างนี้นะ ทำไมข้ากลัวว่าเจ้าจะถูอย่างนี้
โถ
ประคองแขนให้
ด้วยอิทธิฤทธิ์เพราะข้าคือ ขุนช้าง ข้าอยากจะถามคำถาม
อะไร
อ๋อ
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไร
จะเอารางวัลเลยเหรอ ข้าอยากจะถามว่าถ้าข้ากลับไปหาวันทอง ฝนจะตกไหมจ๊ะ
ก็เดินไปซิ ร่มมามีไหม
ไม่มี
แล้วจะกลัวอะไรฝนตกแปะตกแปะอย่างนี้ทำไม พอแล้วเหนื่อย เก็บให้ข้าเก็บ ขอบใจ
แม่นางฟ้าจ๋า
ว่าไงจ๊ะ
คือข้าอยากรู้ว่าข้าขุนแผนจะได้แต่งงานกับ นางวันทองไหมนะจ๊ะ
ขุนแผน วันทองมีใจให้เจ้าอยู่แล้ว ยกเว้นแต่เจ้าเนี่ยอย่าไปตกหลุม
ข้าจะได้แต่งงานกับนางวันทองไหม
ใครจะไปแต่งกับน้ำหน้าอย่างเจ้า ใครจะแต่งกับเจ้า
อะไร
โทรหาช่อง3ให้รางวัลเลย
ตอนนี้เราได้รับเรื่องแล้วและดำเนินการมอบรางวัลให้คุณเชียร์ที่คำพรแล้วจ้า
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะสำหรับรางวัล HARAMA Awards นะคะบูแอคชั่นสนั่นจอจากบทนางฟ้าในเรื่องขุนช้างขุนแผนดีใจมาก จะ รักษานะคะเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับนักแสดงต่อไปแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ รางวัลน้ำดื่มฟรีตลอดปีจาก memiti ดีใจจังเลยค่ะน้ำตาไหลเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ HARAMA Awards ดีใจค่ะ
ผ่านไปแล้ว3รางวัลก็ฮากันโรงละครจะแตกแล้ว ช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อว่าเหล่าฮาเรนเจอร์จะได้รับรางวัลใดกันอีกสักครู่เดียวครับ